อันนี้คือน้ำซุป สำหรับทำราดหน้า
ใช่พี่
โอ้ ทำไมใส่กระเทียมเยอะจัง
อืกระเทียมจริงๆมันมีความอูมามิในตัวนะพี่ด้วยโครงสร้างเคมีของมันอะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าต้องไม่ทุบนะ
อ๋อนี่อันนี้ต้องเอาไปทุบอีกที
ไม่ต้องไม่ทุบ หมายถึงว่าถ้า
อ๋อไม่ทุบ
ใช่ต้องไม่ทุบ ล้างๆแล้วก็ใส่ไปทั้งหัวได้เลยไม่ต้องอะไร
ไอ้หัวก้อนๆนั่นนะ
ใช่พี่
เป็นหัวเป็นก้อนๆนั่นนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลย
ว้าว
คือสมมติถ้าพี่ทุบแบบพี่ก็จะได้สารอีกตัวหนึ่งออกมามันก็จะมีความเผ็ดความฉุนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราต้มไปเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็จะให้ความแบบ
อ๋อ อ่า
อีกรสหนึ่งออกมา
อ๋อ
เออใส่ได้ไอ้พวกเนี้ยมันจะเหมือนผักต้มเหมือนอะไรเงี้ย
คือ อ่าคือความเผ็ดมันจะไม่ออก
อืม ใช่ความเผ็ดจะไม่ออก
แต่มันจะมีอีก
มันจะกลม
อ๋อ มันจะมีความอร่อยอีกแบบหนึ่งออกมา
ๆใช่คือพวกสารที่ให้รสอูมามิในธรรมชาติอะมันมีหลายตัวมากเลยนะ
อืม
มะเขือเทศก็เยอะพี่สังเกตว่ากินมะเขือเทศแล้วมันจะเหมือนรสแบบ
อืม อ่าใช่ใช่
เออ feel นั้นอะเออ
มะเขื อเทศน่ะรู้แต่ว่า
ใช่
กระเทียมมันไม่รู้มาก่อน
กระเทียมมันก็มีแต่ว่ามันจะจริงๆมันไม่ใช่ตัวอูมามิหลักนะแต่ว่ามันเหมือนจะ
เพราะว่า อืม
หนูจำชื่อเคมีมันไม่ได้มันชื่ออะไรเออแต่รู้ว่าพวกใส่ซุปเนี่ยถ้าเกิดแบบ
อ่าแต่ว่าพวกแต่ว่า อ่า
พี่เคยเห็นพวกร้านจีนจีนป่ะที่เขาจะใส่ทั้งหัวเลย
อ่าอ่า
จะไม่ทุบไม่ผ่าไม่อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
feel นั้นแหละ
คือเพราะว่าที่เราไม่รู้เพราะว่าพอเรากินปุ๊บอ่ะไอความเผ็ดมันจะออกมาก่อน
อ่า
มันก็เลยไป มันก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่ามันมีความอูมามิอยู่
คือ พวกเนี่ยสมมติว่าถ้าเรา ยิ่งไปหั่นมันยิ่งเล็กเท่าไหร่ไอ้พวกสารที่ให้ความเผ็ดอะก็จะยิ่งเยอะยิ่งฉุนอะไรเงี้ย
อืม
เออก็จะคือมันแล้วแต่ว่าฟังก์ชันที่จะเอาไปใช้งานอะคือเอาไปทำอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า
เออแต่ว่าถ้าแบบถ้าเราจะเอามาต้มอะก็คือใส่ไปทั้งหัวเลย
อืม
อืม คือเนี่ย แม่ไม่ได้ซื้อเป็นหัวมาก็เลยจริงๆมันต้องเป็นหัวหัว อือ เออ วางเลย ชื่อ